ในวิถีชุมชนคนยะลา สิ่งสำคัญนานาน่าสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีที่ยืนนาน การละเล่นเพลงพื้นบ้านภูมิปัญญา วรรณกรรมท้องถิ่นแผ่นดินนี้ ยะลาเมืองคนเก่งเพลงภาษา ศิลปะงานฝีมือมีชื่อขาน ยอดอาหารลือเลื่องเครื่องนุ่งห่ม วิถีคนยะลา สรรสังคม ค่านิยมการให้ด้วยใจงาม เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวฮานีซา ดอเลาะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนกาบังพิทยาคม ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง เยาวชนกับการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นคุณค่าวิถีชีวิตที่ชุมชนและท้องถิ่นต่างๆได้พัฒนาและสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต โดยแสดงออกเป็นรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ท่านผู้ฟังคะ วิถีชุมชน วิถีคนยะลา ประการแรกที่ดิฉันจะขอยกมากล่าวคือ ประเพณีวัฒนธรรมในด้านอาหาร นั่นก็คือข้าวต้มลูกโยน หรือตูปะ อาหารแห่งวัฒนธรรมภาคใต้ ความหลากหลายของชื่อเรียกนั้นจะต่างกันออกไปตามท้องถิ่นนั้นๆ หากแท้จริงแล้ว คือข้าวเหนียวที่ห่อด้วยใบกระเพาะ อาหารอันโอชะของคนภาคใต้ ตูปะเป็นขนมที่ใช้ในงานประเพณีหลายๆงานในท้องถิ่นภาคใต้ ถือเป็นอาหารที่สำคัญของทุกๆศาสนา ถ้าเป็นชาวพุทธจะนิยมทำกันในช่วงออกพรรษา หรือไม่ก็ช่วงงานชักพระ ลากพระทั้งหลาย ชาวบ้านจะทำขนมต้มไปใส่บาตรหรือถวายพระ ส่วนชาวมุสลิมจะทำกันในวันออกอีด หรือวันฮารีรายอ พี่น้องชาวมุสลิมถือเป็นวันสำคัญแห่งการเฉลิมฉลอง เนื่องจากจะมีการเดินทางไปเยี่ยมเยียน และแจกจ่ายขนมอาหารต่างๆ ตามบ้านเรือน การทำตูปะจึงเป็นที่นิยมทำกันอย่างมากในทุกครัวเรือน สามารถสร้างความอบอุ่น สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และยิ่งเหนียวแน่นมากขึ้น เมื่อได้อยู่พร้อมหน้ากัน ทานตูปะร่วมกัน ร่วมรักความสามัคคีที่จะเหนียวแน่น เหมือนดั่งตูปะที่ช่วยกันทำ และนำไปแจกจ่ายเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้าง ท่านผู้มีเกียรติคะ เยาวชนอย่างเราจะอนุรักษ์อย่างไรให้ประเพณีนี้ไม่สูญหายไปตามกาลเวลา แน่นอนเลยค่ะ อาหารเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้วัฒนธรรมของเรายังคงอยู่ได้และมีการเล่าขานต่อ ดังนั้น เป้าหมายที่แท้จริงของดิฉันคือ อยากฝังลึกวิถีชีวิตของคนในชุมชน ดังนั้นจึงต้องชักชวนโรงเรียนให้นำองค์ความรู้ต่างๆ ในชุมชน ไปใช้ในการเรียนการสอน ปลูกฝังพฤติกรรม การบริโภคอาหารพื้นบ้าน ในกลุ่มเยาวชน เกิดความภาคภูมิใจอาหารพื้นบ้าน ไม่แพ้อาหารสมัยใหม่ ชุมชนมีการนำไปต่อยอด และส่งเสริมการทำอาหาร หรือแปรรูปขายในชุมชน นั่นคือความยั่งยืนของวัฒนธรรมที่จะอยู่ต่อได้ ทุกท่านคะ ถ้าเราไม่นำไปประยุกต์ก็จะไม่มีการสืบทอด เยาวชนอย่างเรา ย้ำและเพิ่มว่าอาหารที่ค้นพบนั้น กินแล้วดีต่อวิถีชีวิต ไม่ใช่แค่ด้านร่างกายเพียงอย่างเดียว สุขภาพทางใจ อารมณ์ และช่วยลดรายจ่ายค่าอาหารได้ ซึ่งจะส่งผลดีต่อสภาวะโดยรวมด้วย ดังนั้นจึงเชื่อว่าการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการอนุรักษ์วิถีชีวิตไว้ จะทำให้วัฒนธรรมของเรายังคงอยู่ ไม่สูญหายไปตามกาลเวลา ท่านผู้มีเกียรติคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงถึงวิถีชุมชน วิถีคนยะลา ที่สร้างสรรค์ไว้อย่างล้ำค่า ควรแก่การอนุรักษ์สืบทอด และเหนือสิ่งอื่นใด คนยะลาเป็นชุมชนที่มีน้ำใจที่งดงาม และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผล และดิฉันหวังว่าต่อไปนี้วัฒนธรรมของเราจะเติบโตได้กว้างขวางขึ้น และมีความก้าวหน้าในเรื่องต่างๆของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สร้างประเทศชาติให้ดีขึ้น และสร้างอนาคตของลูกหลานในวันข้างหน้า ขอบคุณค่ะ